สิ่งที่เปลี่ยนจากผม คนที่ไม่มั่นใจในตัวเองกลายเป็นคนที่มั่นใจได้ นี่คือ part ที่สามของวิธีเพิ่มความมั่นใจแล้วนะครับ ก็คือการแต่งตัว การที่เราพัฒนาการแต่งตัวของเราแม่งเพิ่มความมั่นใจได้เยอะเหี้ยๆซึ่งผมเริ่มมาแล้วจากคนที่แบบ ไม่เคยแต่งตัวเลยแบบ zero เลยอ่ะ คุณ get ปะผมอยู่แต่บ้านเลยเว้ย ใส่กางเกงเจเจ ใส่เสื้อ ใส่เสื้อยืดอะไรก็ได้อะที่แม่ซื้อให้หรือที่แบบที่น้าให้หรือใครก็ไม่รู้อ่ะ จริงๆนะเว้ยแบบตั้งแต่ตั้งแต่เกิดจนถึงประมาณมสองอ่ะ ผมแต่งตัวอย่างนั้นตลอดเลยใส่กางเกงเจเจใส่เสื้อยืดที่อะไรก็ได้ มีลายลายหาโลโก้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ จริงๆ ใส่รองเท้าแตะไม่มีรองเท้าผ้าใบในชีวิตเลย ตั้งแต่ก่อนมสองนะ แล้วก็ รู้ไหมว่าแฟชั่นแรกที่ผมเริ่มต้นคืออะไร คือหนึ่งรองเท้าแตะ กางเกงนักเรียน แล้วผมใส่เสื้อยืดที่มันดีขึ้นมานิดนึง ที่แบบ ผมใส่เสื้อยืดเชี่ยอะไรวะ ผมใส่เสื้อยืด ผมใส่เสื้อยืดไม่มีลายอ่ะ น่าจะสีดำไม่มีลายมั้งในตอนนั้นนะนะ แล้วก็ผมเริ่มต้นจากการที่ซื้อกางเกงนี่แหละ ผมจำได้เลยว่าเป็นของ Uniqlo เว้ยเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท เจ็ดแม่อย่างแพง jogger pants jogger pants คือกางเกงขาจ้ำอะที่แบบ มันจะเป็นแบบจ้ำๆอยู่ตรงปลายเท้าอะ มองย้อนกลับไปแล้วแม่งฮาดี น่ารักดีอะ <laughs> คือแบบมันดูดีขึ้นแต่แม่งก็แบบไม่ได้ดีขนาดนั้น คือคือถ้าผมไม่ขี้เกียจผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะ การพัฒนาการการแต่งตัวของผมแล้วกัน เออ นะ ก็นั่นแหละครับ คือผมเริ่มจากการที่แบบไม่แต่งตัวเลยอะ เป็นเด็กติดเกมอะ อยู่แต่บ้าน เด็กอ้วนๆที่แบบไม่เอาห่าอะไรเลยอะ ไม่รู้จักการแต่งตัวเลย ผมก็เริ่มจากการเนี่ยแหละ ถามเพื่อนเว้ย เริ่มจากการซื้อใส่กางเกงดีๆ ใส่กางเกงขา ไม่ใช่ดีๆ ใส่กางเกงขายาว จะ <laughs> ปกติผมใส่แค่กางเกงนักเรียนหรือไม่ก็กางเกงขาสั้น อุ้ยเหี้ยผมนึกออกเลยสัตว์ ตอนปหกเว้ยผมไปเที่ยวกับเพื่อน ไปห้างแฟชั่นไอแลนด์ ไปกับเพื่อน เพื่อนแม่งก็แต่งตัวดีๆ ใส่กางเกง ใส่กางเกงยีน ใส่เสื้อยืด นั่นนี่นู่น รู้ไหมผมใส่อะไร รองเท้าแตะ กางเกงนักเรียน กางเกงขาสั้นนักเรียน เสื้อยืด นี่คือชุดที่ผมออกจากบ้านครั้งแรกที่เป็น นี่คือผมพยายามนะ นี่เป็นแฟชั่นครั้งแรกของผมเลยเหี้ยแม่ นี่คือเริ่มต้นของผมคือกางเกงนักเรียนกับเสื้อยืดรองเท้าแตะ จากนั้นผมก็ค่อยๆพัฒนามาแล้วกัน ผมก็เริ่มนี่แหละ เริ่มจากการใส่กางเกงขายาว แล้วก็เสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ต ใช่ จำได้เลย เป็นเสื้อเชิ้ตสีดำลายจุด เพราะว่าผมชอบนักร้องคนนึงชื่อว่าไทเลอร์โจเซฟ แล้วเขาใส่เสื้อคล้ายๆแบบนั้น <laughs> ผมก็เลยซื้อตามเขาไอ้เหี้ยผมชอบเว้ย แล้วก็ผมก็ แล้วผมก็เริ่มใส่ซื้อรองเท้ารองเท้าผ้าใบ ตอนนั้นคู่แรกน่าจะเป็น Adidas Alpha Bounce Adidas Alpha Bounce เพราะว่าเป็นรองเท้าวิ่งด้วย คือผมเริ่มออกกำลังกายด้วย ผม ผมเริ่มพัฒนาตัวเองแล้วตอนนั้นอ่ะ คือตอนนั้นผมยังไม่รู้จัก Self Improvement นะ ผมแค่แบบเริ่มอยากจะพัฒนาตัวเองไงเหี้ย ไม่อยากจะอ้วนเผลอแล้วอะ เออ นั่นแหละ anyways <laughs> นั่นแหละผม แพร่มาเยอะเกิน การ แต่งตัวนะ มันช่วยพัฒนาความมั่นใจคุณได้เยอะมากเลย แบบ โอ้โห ไอ้เหี้ย คือหนึ่งในสิ่งที่ผมแบบ value มาก คือแบบ ผมดีใจที่ตัวเองทำมากก็คือการแต่งตัวนี่แหละ ที่ผมเข้าถึงเรื่องของแฟชั่น เรียนรู้เรื่องแฟชั่นเนี่ย ดีใจมากที่ตัวเองทำมา ผมเริ่มงงแล้ว ผมเริ่มหลงแล้ว ขออ่านสคริปต์แล้วกันนะ ผมเขียนเหี้ยอะไรไว้วะ อ๋อ โอเค คำถามคือ ทำไมถึง ทำไมถึงต้องแต่งตัว ทำไมเราถึงต้องแต่งตัวแล้ว แบบ มันยังไง ทำไมเราต้อง ทำไมเราต้องแต่งตัวด้วย คำตอบนะ ที่เราต้องแต่งตัวให้ดี เพราะว่า คุณแม่ง โง่อยู่แล้วอะ คุณ <laughs> คือ คุณมันน่ารังเกียจอยู่แล้วอะ ไอ้เหี้ยผมไม่อยากใช้คำนี้มัน you already ugly อะ bro you already ugly เว้ย เก็ตปะ คือไม่ได้หุ่นดี ไม่ได้หล่อ ไม่ได้แบบ เกิดมา นะ คือการแต่งตัวแม่งง่าย ไอ้เหี้ยแม่ง คือแบบ คุณแบบดูดีขึ้นเลย คุณแค่แบบใส่กางเกง ใส่ ใส่กางเกงขายาว ใส่รองเท้าผ้าใบ ใส่เสื้อยืดดีๆ คุณอาจจะใส่ ใส่เสื้อเชิ้ต จบ ดูดีแล้ว คุณไม่ต้องหล่อ คุณไม่ต้องหุ่นดีมาก คุณแค่แบบใส่ชุดให้ถูกไซส์ นั่นนี่นู่น แม่งดูดีขึ้นมาได้เยอะเลยเว้ย นั่นแหละครับ มันคือมัน มันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดในการที่จะ ทำให้ดูดีขึ้นอะ เก็ตป่ะ จริงๆมันมีอีก อีกวิธีหนึ่งก็คือทรงผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกมาละกัน ละกัน นะ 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 ผมพูดที่อะไรวะ นั่นแหละ ตะคริว ตะคริว คลิปนี้โคตร chaotic เลยค่ะ anyway คือคลิปก่อนหน้านี้ผม ผม ผมเพิ่งบอกไปใช่ไหมว่า อย่าไปสนใจคนอื่น อย่าไปแคร์ความรู้สึกคนอื่น แล้วทำไมเราต้องแต่งตัวเพื่อให้เราดูดีต่อคนอื่น ใช่ไหม อย่างที่ผมบอกว่าแน่นอนเราไม่ได้แคร์คน เราไม่ต้องแคร์คนอื่น แบบ แต่เราไม่ได้ stop care ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ไอ้เหี้ย อย่างที่ผมบอกไป search หาเพิ่มเติมแล้วกันนะ เรื่อง how to stop not caring people เนี่ยแหละ มัน เขาจะอธิบายได้ชัดเจนกว่าผมแหละ anyway คือยังไงการแต่งตัวมันก็ต้อง มันสำคัญอยู่แล้ว ถ้าคุณไปสัมภาษณ์งานอะ ถ้าคุณใส่เสื้อยืด รองเท้าช้างดาว กางเกงขาสั้นมา สัมภาษณ์งานกับผม คือผมมองแล้วว่าแบบ ผมไม่เอาแน่ๆ คือถ้า ถ้าสัมภาษณ์แล้วคุณไม่มีเหี้ยอะไรดีอะ คือผมไม่เอาคุณแน่ๆ ผมตัดทิ้งวันแรกเลย แต่ถ้าคุณแบบแต่งตัวแบบ เสื้อโปโล ใส่เสื้อโปโล ใส่กางเกงสแล็ก ใส่รองเท้าหนัง ไม่ต้องแพง ทุกอย่างไม่ต้องแพง สแล็กตัวละร้อยเก้าเก้าก็ได้ รองเท้าหนังมือสอง สองร้อยกว่าบาท หนัง หนังปลอมอะ หนัง พี ยู อะ ใส่เสื้อโปโลตัวละร้อยเก้าเก้าก็ได้ แค่ แค่แต่งตัวให้มันดูดีอะ คุณจะดูน่าสนใจขึ้นเยอะเลย anyway ทีนี้เรามาให้คำแนะนำแล้วกัน ดู ดูขี้แอคเกินไปปะ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมทำแล้วกัน สิ่งที่ผมใช้ ผมแต่งตัวยังไงให้มันดูดีขึ้นนะ ก็อย่างแรก เราต้อง ลองสิ่งที่เราไม่เคยลองมาก่อน อย่าง อย่างเมื่อก่อนผมใส่รองเท้าขา กางเกงขาสั้น รองเท้าแตะ เสื้อยืด ผมก็เริ่ม ผมก็เริ่มลองจากอะไร ลองเปลี่ยนจากขาสั้นเป็นขายาว รองเท้าแตะเป็นผ้าใบ เสื้อยืดเป็นเสื้อเชิ้ต ทีนี้เราก็ต้องลองหลาย ๆ อย่างเว้ย เช่นแบบ ลองแต่ง เราต้องลองเรียนรู้ basic สีที่เหมาะกับ skin ของเรา skin tone ของเราว่า เนี่ยเส้นเลือดสีเขียวคือโทนอุ่นนะ เส้นเลือดสีฟ้าคือโทนเย็นนะ เราจะใส่เครื่องประดับสีทองหรือว่าสี เงินดีให้มันเข้ากับตัวเรา แล้วก็เราจะใส่เสื้อสีอะไรให้มันแบบเราดูผ่องขึ้น ใส่สีดำนะ สีดำ สีเทา สีขาวเนี่ยเป็นสีพื้นฐานนะ สี navy นะ สีกรมท่าเป็นสีพื้นฐานที่แบบสามารถใส่ได้เป็นสี base สี basic แล้วก็กางเกงนะ เกงยีนสีดำ สีซีด สียีน สี ขาวนะ basic นะ สีขาวนี่จะดูแบบ เออ จะดู สุภาพ ดูแบบน่ารัก ดู soft สีดำก็จะดูเข้มๆนะ เป็นคนเข้มๆ สีเทาก็จะแบบ เออ อาจจะดูแบบ ใส่ไปงานอะไรประมาณนี้ หรือกางเกงยีนก็จะแบบ casual หน่อย อะไรประมาณนี้ คุณ คุณต้องไปเรียนรู้ basic มาก่อน แล้วก็ อย่าง อย่างแนะนำสำหรับคนเตี้ยนะ คนเตี้ยอย่าง คืออย่างผมเนี่ยสูง ร้อยเจ็ดสิบ ใช่เปล่า เราอาจจะใส่กางเกงขาสั้นเนี่ย กางเกงขาสั้นที่แบบเหนือเข่าขึ้นมา นี่คือเข่าเราใช่เปล่า เราควรจะใส่แบบประมาณนี้นะ หรืออาจจะขึ้นมาหน่อยให้มันแบบ เนี่ย นี่คือถ้าสมผมใส่อย่างงี้ใช่เปล่า ผมจะดูเตี้ยขึ้นมาทันทีเว้ย คือ ผมไม่มีรูปอะ แต่ว่าเนี่ยแหละ คือถ้าผมใส่อย่างเงี้ย ผมจะดูเตี้ยมากเลยเว้ย เพราะว่าขาเราจะดูสั้น เพราะว่าเราตัวเตี้ยอยู่แล้ว ถ้าผมดึงขึ้นมาแบบ ให้มันประมาณเนี้ย เนี่ย แล้วผมแบบเสื้อคลุมอย่างเงี้ย ขาจะดูยาวขึ้นนะ มันจะดูแบบดูดีขึ้น อะไรประมาณนี้ แล้วก็ แล้วแต่เราอะ คือถ้าเราชอบ ถ้าเราจะชอบที่จะใส่อะ เลยเขาก็เลือกเรื่องของคุณ เราต้อง เราต้องลองไปเรื่อยๆ มันไม่ได้มีอะไรที่ดีหมดตลอด เดี๋ยวขึ้น ผมว่าเดี๋ยวผมจะตัดคลิปให้ดูแล้วกันนะว่า ผมแต่งตัวยังไงบ้าง ยังไงบ้าง มันก็มีที่ดี ที่แบบ อุ๊ย เชี่ยอย่างหล่อเลยสัตว์ กับที่แบบ เอ๊ะ เฉยๆว่ะ อันนี้แบบ อืม ก็ธรรมดา เออ เหมือนเด็กธรรมดา อุ๊ย เชี่ยแม่งโคตรดีเลยสัตว์ ไอ้เชี่ยมึงแต่งตัวเหี้ยอะไรวะ มันมีหมดเว้ย เก็ตเปล่า ลองใส่ ลองใส่สร้อยคอ โซ่อย่างเงี้ย แม่กุญแจอย่างเงี้ย มุกอย่างเงี้ย หรือว่าแบบสร้อยคอยาวๆอย่างเงี้ย ใส่นาฬิกา นาฬิกาหนัง นาฬิกาเหล็ก นาฬิกาแบบสมาร์ทวอทช์ ใส่แหวน ใส่นั่น ใส่นี่ ใส่นู่น เราต้องลองเว้ย ใส่แบบ ใส่เสื้อเชิ้ต ใส่เสื้อยืดแล้ว layer ทับ อะไรเงี้ย คือแม่งมีหลายอย่างมาก คือผมแม่ง ผมอาจจะแพร่มไปเยอะหน่อย แต่ว่านั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้าง passion ด้วย แล้วก็ ในอนาคตผมอาจจะทำ แบรนด์เสื้อผ้า อันนี้ผมเกริ่นไว้เลยสำหรับใครที่เป็น โอ จี นะ ใครที่แบบยังดูคลิปตอนนี้อยู่นะ คือคุณเก็ตป่ะ ผม ตอนนี้ผมมี สี่ subscriber เว้ย แล้วก็ มีแค่หนึ่งคนที่เม้น มีสองคน หนึ่งคือแฟนผม อีกคนนึงคือใครก็ไม่รู้เว้ย อาจจะเป็นเพื่อนผมก็ได้ แต่ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใคร แต่ว่า เออ ดีใจมากที่เขามาเม้น แต่ว่าตอนนี้มีแค่สองคนคือแฟนผมกับ คนที่ คนนั้นอะใครก็ไม่รู้ แล้วก็มีแค่สี่ subscriber ซึ่ง สี่ subscriber นี่คือผมและหนึ่งคน แฟนผมหนึ่งคน อีกสองคนนี่ใครไม่รู้ นั่นแหละครับ ก็ เรากระซิบไว้แล้วกันว่าผมจะทำแบรนด์เสื้อผ้าเว้ย เออ ใครที่เป็น โอ จี นะ มา มา มากระซิบผมบอกได้ว่า กะเพราไก่ เดี๋ยวผมให้ส่วนลด ผมไม่ให้ส่วนลดไอ้เหี้ย ผมให้เสื้อฟรีเลย โอเคอะ กระซิบกันนะ กะเพราไก่ อ่ะ <laughs> anyway ครับ มันก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่า แต่ว่าเหี้ยอะไรวะ อ๋อ แต่ว่าคุณควรไปศึกษาเบสิกเองแล้วกันนะ แล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็ลองอะไรใหม่ๆแล้วกัน ซึ่ง โอเค เรามาให้ เขาเรียกว่านะ แบบทดสอบ แบบฝึกหัดที่แบบคุณฝึกได้หลังจากจบคลิปนี้ แล้วก็ นั่นแหละครับ อาจจะเหมือนคลิปที่แล้วก็คือถ้าคุณมีเสื้อผ้าที่คุณอยากใส่แต่คุณไม่กล้าใส่อะ ลองใส่ดู ลองใส่ก่อน คุณ คุณอาจจะยัง ยังไม่ต้องออกจากบ้านก็ได้ คุณลองใส่ก่อน ลองใส่แล้วก็ส่องกระจกดู เออ เหี้ยมันเป็นยังไงวะ มันดูดีไหมวะ อะไรอย่างงี้ คุณอาจลอง ลองแมทเสื้อในบ้านคุณอะนะ ลองไปหาดู เอาเสื้อมาสักสามตัว กางเกงสามตัว รองเท้าสองคู่ แล้วคุณก็ลองใส่ดูแบบ อันนี้ อันนี้หนึ่งคู่กัน อันนี้สองคู่กัน อันนี้สามคู่กัน หรือว่าเอานี้มาสลับกับอันนี้ ลอง ลองดู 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 สนุก สนุกนะเว้ย สนุกมาก มันอาจจะขี้เกียจถอดๆใส่ๆ แต่ว่าสนุกเหมือนกันนะ ผมชอบมากเลยการแมทเสื้อผ้าเล่นในบ้าน ลองทำดู ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าผมแพร่มเป็นยังไงบ้างนะ แต่ก็นั่นแหละครับ สงสัยอะไรยังไงก็เม้นถามไว้แล้วกันนะครับ ก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนที่เขาสนใจในการแต่งตัวหรืออยากจะพัฒนาความมั่นใจของเขาแล้วกันนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับ ฝากไลค์และ Subscribe ไว้ด้วย บ๊ายบาย